นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะ วันนี้เราก็พาสหายธรรมทุกท่านมาติดตาม งานของบ้านสหายยอดกันนะคะ วันนี้เราเทปูนกันนะคะ เพราะว่า บริษัทปูนผสมปูนนั้นหยุดกันมาสองวันนะคะ วันอาสาฬหบูชาแล้วก็วัน เข้าพรรษานะคะ วันนี้ก็เลยเริ่มมาเทปูนเทพื้นนะคะ ให้กับบ้านสหายยอดนะคะ เพราะว่า พอต่อจากนั้นแล้วเราก็เทปูนปูนยึดโยงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะขึ้นโครงหลังคาให้กับสหายยอดนะคะ เพราะว่า วันนี้เราก็ออกเหล็ก กันทั้งวันเลยนะคะ ต่อเหล็กต่ออะไรไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยทำการพ่นสี นะคะ เพื่อจะเตรียมในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะ ขึ้นโครงหลังคาให้กับสหายยอดนะคะ เราก็มาช่วยกันเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกเกือบทุกวันนะคะ เอ่อรู้สึกว่าจะตกกันทั่วประเทศไทยนะคะ เรื่องฝนนะคะ เพราะว่าเข้าพรรษาแล้วนะคะ ทุกท่านก็เข้าสู่ฤดูกาลของเขาแล้วนะคะ พวกเราก็เลยต้องเร่งการทำงานนะคะ ไม่ว่าจุดไหนนะคะ พวกเราก็จะเร่งการทำงานกันทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อ หนีฝนกันนะคะ หลังจากที่เราเทพื้นนะคะ เป็นที่เรียบร้อยขึ้นโครงหลังคา เราก็จะต้องเตรียมก่อผนังให้กับบ้านสหายยอด เพราะว่า ถ้าหากว่าเรามาก่อผนังพร้อมกับตอนเขาขึ้นหลังคาเหล็ก การออกเหล็กก็ลูกไฟก็จะกระเด็นใส่กับพวกเราที่ก่อผนังกันอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เลยต้อง ทำงานแบบเลื่อนแล้วก็ขยับรอกันนะคะ ก่อนอื่นก็คือต้องขอให้โครงหลังคาเหล็กขึ้นก่อนนะคะ เราก็จะได้เริ่มทำงานกันต่อนะคะ
ค่าเครื่องดื่มไปให้รถปูน แล้วทำอะไรเลี้ยงแขกเนี่ยวันเนี้ยเจ้าของบ้านอ่ะ
ยอดเลี้ยง หมูตัวนะมึง ลูกน้องไงลูกหมูตัวละ ลูกน้องอ่ะ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสุขอนามัยนะคะ สำคัญมากเลยนะคะ ขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ห้องน้ำห้องส้วมเนี่ย มีบ้านมีคนต้องมีห้องน้ำมีห้องส้วมนะคะ สำคัญมาก เราก็ให้น้องยอด ขุดหลุมนะคะ เพื่อจะลงวงส้วมให้เขานะคะ จะได้สะดวกแล้วก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ไปชำระค่าน้ำประปามาให้เขาแล้ว สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ต่อน้ำต่อระบบน้ำเข้ามาให้เขาใช้ เพราะ เพราะว่ามีห้องน้ำห้องส้วมแล้วนะคะ มีที่ซักล้างนะคะ หน้าห้องน้ำก็จะเป็นที่ซักล้าง แล้วก็ถัดไปก็เขาเผื่อเขาจะทำอาหารการรับประทานนะคะ ก็จะได้สะดวกกับเขาด้วยนะคะ ก็เตรียมความพร้อมให้เลือกเอาว่าจะทำพื้นขัดมันหรือปูกระเบื้อง เขาบอกว่าขอปูกระเบื้องเลยนะ <laughs> เขาก็ยังรักสวยรักงามนะคะ อยากได้ความสวยงามนะคะ ก็ ก็น่ารักของเขาค่ะ น่าสงสารด้วย น่าสงสารมากๆเลย ถ้าใครได้อยู่ใกล้นะคะ ก็จะเมตตาเขานะคะ บอกว่าเดี๋ยวต้องรีบทำและไม่มีตังค์และต้องไปทำงาน <laughs> ก็ ก็น่ารักดีอะค่ะ อันนี้เราก็มาจัดการเรื่องระบบประปานะคะ ประปาก็มีการ <laughs> หากันไม่เจอนะคะ หาไม่เจอเพราะเหตุอะไรคะ สมัยก่อนก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ สาย บ้านคนจะไม่ค่อยมี เขาก็จะประปาเขาก็จะเดินไป พอมามีพื้นที่เจ้าของบ้านแต่ละแปลงเขาก็จะมาก่อสร้างหาท่อประปาไม่เจอประปาไปอยู่ในพื้นที่แต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องหาระบบหาอะไรกันแก้ไขนะคะ แต่ว่าของแม่น้องน้อยเนี่ย ยาวไปเป็นร้อยๆเมตรเลยนะคะ แม่น้อยยกยกทางให้ขยับทางเข้าไปแปดสิบเซนบ้างเมตรหนึ่งบ้าง ขยับเข้าไปให้เป็นถนนหมดเลยนะคะ แล้วตอนที่เขามาเทเราก็เทไอ้ที่ขยับไปแปดสิบเซนเมตรหนึ่งเราก็เทเองหมดนะคะ ในเส้นขาวเข้าไปนะเรายกให้เป็นเขตทางหมดเลยนะคะ ยกให้เปล่าๆเลยนะ ที่ดินตารางวาละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วก็ยก เพราะมันไม่ไปไหนล่ะ มันอยู่ในประเทศไทยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอยู่ เราได้ใช้ประโยชน์ร่วมนะคะ คือให้ทางนะคะ ให้ทางสว่างก็คือให้ทางชีวิตของตัวเองก็ไม่ตันนะคะ คิดอย่างนั้นนะคะ การให้ทางคนเนี่ย ให้ทางเดิน ให้ทาง ก็เหมือนเราชีวิตเราเดินไปก็จะเดินไปได้สะดวก ไม่เจอทางตัน เพราะว่าเราเปิดทางให้เขาเดิน เราคิดเช่นนั้นมาตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น จะเป็นคนที่ไม่หวงทางเลยนะคะ ไปอยู่ตรงไหน ใครไม่มีทาง เปิดให้เขา แต่ว่าให้พูดคุยกันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเปิดแล้วโอ้โหมาใช้ระบบกันจนเสียถนนพังอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือเราเราเปิดใจกว้างนะคะ มาอยู่ไปอยู่ตรงไหนเราก็เสียถนนหมดอะ สองไร่สามไร่สี่ไร่ห้าไร่เรา ให้ถนนทางหลวงฟรีหมดยังไม่เคยได้ <laughs> ค่าเวียนคืนเลยนะคะ แล้วก็คือถือเป็นบุญด้วยค่ะ ให้ทางคนเดินเราก็ทางทำมาหากินเราก็เดินทางสะดวกอะนะคะ อันนี้เราก็ไปเก็บหน่อไม้นะคะ ที่ในสวนของเรามา <laughs> ก็มาแจกมาฝากกัน ฝากหลานๆนะคะ ฝากเหลน ฝากญาติเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ก็ให้เขาเลือกเอานะ <laughs> เหลนน้อยนะคะ น้องลิมาให้เลือกเจ้าหน่อไหนอะไรเขาก็นิดหน่อยของเขาตามสไตล์เด็กกันนะคะ อันนี้ก็เตรียมความพร้อมนะคะ สหายได้ได้เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ว่าเราจะแจกต้นขนุน ในเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคม ซึ่งเป็น เดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะสิบสองสิงหาเราก็เตรียมความพร้อมไว้นะคะเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้านี่เราจะไปแจกชุดหนึ่งวันนี้ก็ ทำการ ปรับพื้นที่ย้ายต้นขนุนย้ายอะไรต่างๆมาเตรียมรอไว้เป็นที่เรียบร้อยส่วนต้นใหญ่ๆที่เคยเห็นตรงที่แม่น้องน้อยรดน้ำเป็นร้อยๆต้นวันนี้ท่านนายกเทศบาลหัวรอมา ขุดล้อมไปหมดแล้วบอกว่าเดี๋ยวใครมา ขอมาอะไรแจกได้หมดเลยนะคะส่วนที่ต้นที่ย่อมลงมาแล้วก็ต้นเล็กแม่น้องน้อยก็เลยเตรียมไว้เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าก็จะไปชุดหนึ่งสองร้อยต้นแล้วก็จะมีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะที่จะถึงนี้ก็คือก็เตรียมต้นโกศลนะคะต้นไม้ไว้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าไปปลูกต้นโมกไปถวายต้นโมกกันเมื่อวานนี้พระอาจารย์ก็ดำรินะคะว่าจะ อยากจะปลูกต้นไม้นะคะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ให้สวยงามร่มรื่นด้วยนะคะ แมงน้อยก็เลย เสนอท่านไปว่าต้นโกศลนะคะพระอาจารย์เพราะว่าเขาจะมีใบสวยงามให้สีสันถ้าเป็นไม้ดอกเขาก็จะโรยไวแล้วก็ มันก็จะความสวยก็จะหายไปเลยแต่ต้นโกศลเนี่ยไบรท์เขาจะให้สีตลอดเวลานะคะยิ่งเจอแดดยิ่งให้ อันก็บอกเอามาเลย เราก็นึกถึงต้นโมกวิโมกคือหลุดพ้น นะคะจาก สิ่งทั้งปวงเนี่ยนะคะเพื่อนิพพานนะคะ ก็นึกถึงต้นโมกอีกนะคะ <laughs> นึกถึงต้นโมกแล้วมานึกถึงต้นโกศลแล้วก็ว่าเราจะทำบุญกุศลกุศลนะคะสร้างบุญกุศลนะคะให้กับธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเอาต้นโกศลไปกันแล้วกันพระอาจารย์บอกเอามาเลยนะคะสร้างความร่มรื่นนะคะแล้วก็จะเป็นต้นชะพูนะคะจะเตรียมไปในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะไปถวายวัดแล้วก็ให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้ปลูกกันนะคะ อันนี้ต้นขนุนเราก็เตรียมไว้หลายร้อยต้นเลยนะคะวันนี้เตรียมนำออกมานี่ก็เป็นข้างออฟฟิศที่แม่น้องน้อยนั่งทำงานอยู่ทุกวันมีการ เพาะพันธุ์นู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ขนุนก็เตรียมมาเรียงไว้แล้วนะคะหกร้อยกว่าต้น แล้วก็มีเพาะ มะละกอนะคะพันธุ์โกโก้นะคะลูกยาวหวานหอมมากเลยนะคะก็จะได้อีกหลายร้อยต้นนะคะ ก็กอไผ่สีทองที่เคยมีอยู่เราก็ขุดล้อมมาออกแล้วก็ไปปลูกที่ในสวนเกษตรก้าวตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของชมรมลูกเสือชาวบ้านนะคะแล้วเราก็ปรับพื้นที่นะคะเพื่อจะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่างๆแจกมะละกอก็เริ่มติดแล้วนะคะเขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะที่เราเพาะเมล็ดคราวที่คราวที่แล้วนะคะที่ตอนนั้นมีกลุ่มแม่ออฟนะคะกลุ่มลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์มาเที่ยวพิษณุโลกกันแล้วก็ตอนนี้ออกลูกแล้วนะคะติดผลแล้วนะคะอันนี้ก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆนะคะ เอฟ ซี มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็มาเล่าให้ฟังว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันมาบ้างนะคะ เอ่อสืบต่อ ต่อเนื่องงานนะคะที่เราไปทำมาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสหายสายธรรมสหายสายอากาศทุกท่านที่กรุณากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงมาโดยตลอด กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันทุกวันเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณมาก บุญกุศลทุกอย่างที่แม่นกน้อยได้สร้างทำก็ขอให้บุญนั้นส่งไปถึงทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรือต่างประเทศแม่นกน้อยฝากบุญไปถึงทุกท่านเลยนะคะก็ขอให้บุญนั้นช่วยรักษาให้เทวดาช่วยคุ้มครองขอให้ทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนองมีเงินมีทองไหลมาเทมาขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงา ประสิทธิลาภาพระวันตุเตสาธุสาธุอนุโมทามิขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะคลิปนี้ขอกราบสวัสดีก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ